หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ในสมัยพุทธกาลพรรษาที่เจ็ด พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธมารดาเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต นั่งอยู่ทางด้านหน้า เบื้องขวาของพระศาสดา อินทกะเทพบุตรนั่งอยู่ใกล้พุทธมารดา และอังกุรเทพบุตรนั่งอยู่ทางเบื้องซ้ายของพระศาสดา คราใดที่มีเทพยดาชั้นผู้ใหญ่มาเฝ้า อังกุรเทพบุตรต้องถอยร่นออกไปนั่งอยู่เบื้องหลังของเทพยดาเหล่านั้น แต่อินทกะเทพบุตรยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เมื่อพระพุทธเจ้าเห็นดังนั้น จึงตรัสถามเทวดาทั้งสองว่า พวกเธอทำบุญอะไรไว้ จึงได้นั่งในที่ที่ตนนั่งอยู่ตามลำดับอย่างนี้ อังกุลเทพบุตรจึงได้สาธยายบุญที่ตนได้ทำไว้มากมาย ให้พระพุทธเจ้าฟัง ในขณะที่อินทกาเทพบุตรตอบเพียงว่า หม่อมฉันใส่บาตรข้าวทัพพีเดียวให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้อานิสงส์ถึงเพียงนี้ ฉะนั้นนอกจากศรัทธาแล้ว การทำทานยังต้องทำด้วยปัญญา เพราะการเลือกนาบุญแห่งทานก็เป็นเรื่องสำคัญ หากนาบุญดี อานิสงส์ก็มาก เหมือนมีข้าวหอมมะลิพันธุ์ดี หากนำไปหว่านในนาทราย ก็สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ไปเปล่าๆ ต้องนำไปหว่านในนาที่มีดินดีด้วย ผลผลิตจึงจะงอกงามได้ดี ดังนั้นเมื่อจะให้ทาน ไม่ว่าจะมากหรือน้อย องค์ประกอบสำคัญที่ต้องมีให้ครบได้แก่ ทานนั้นต้องบริสุทธิ์ ทำด้วยความเปี่ยมศรัทธา และรู้จักใช้ปัญญาเลือกทำ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม